นี่ก็กำลังจะเดินทางไปเกาะล้านนะคะ ก็เวลาที่มาที่เกาะล้านนะคะ เราจะต้องมาที่แหลมบาลีไฮก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมีนะคะท่าเรือนะคะ ก็จะมีไปเกาะล้านนะคะ ก็จะไปตรงท่าหน้าบ้าน หรือว่าจะไปหาดตาแหวนนะคะ ก็จะมีเวลาบอกนะคะ เรือใหญ่ก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะ ก็จะมีเวลาต่างๆเลยนะคะ แต่ละท่าก็จะเวลาไม่เหมือนกันนะ
Five minutes to twelve.
เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปที่เรือใหญ่นะคะ
Go now, go now, go now.
นี่นะคะก็จะเป็นทางแหลมบาลีไฮนะคะ ก็คือจะต้องเวลาที่ไปที่เกาะล้านเราก็คือจะมาเดินทางกันที่นี่นะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปที่เรือใหญ่นะคะ ถ้าแบบเราไม่ได้ชอบแบบว่าเออไปแบบง่ายๆ แบบว่าไม่รีบไปแบบสายประหยัดนะคะ ก็ไปเรือเรือใหญ่เนาะสามสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าเรือสปีดโบ๊ทอย่างนี้นะคะ ไปก็อยู่ที่ต่อคนก็บางลำก็ร้อยห้าสิบบาท บางลำก็ร้อยสองร้อยห้าสิบนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเดินทางไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ก็นี้นะคะ ผู้คนที่มาท่องเที่ยวกันนะคะ ในในทุกๆวันนะคะ คนก็เอ่อถ้ามาทางพัทยาเนี่ยจะต้องมาทางที่เกาะล้านกันนะคะ นี่คือนักท่องเที่ยวนะคะ ก็มีคนมาท่องเที่ยวกันทุกวันเลยนะคะ ที่เห็นเป็นตามที่ตามโป๊ะนี้นะคือเป็นนักท่องเที่ยวที่ขึ้นสปีดโบ๊ทนะคะ รอรอสปีดโบ๊ทกันค่ะ ก็อันนี้ก็มาถึงท่าเรือโดยสารแล้วนะคะ เกาะล้านนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็กำลังนั่งรอนะคะ ว่าเรือจะออกตอนกี่โมงนะคะ เดี๋ยวเราถามเวลาก่อนนะ What time? What time?
Right now.
เออ
Right now, right? It's coming on right now.
เออ เรือออกตอนกี่โมงคะ
เที่ยงค่ะ
เที่ยง afternoon.
What?
twelve twelve o'clock.
Yeah, it's twelve now.
It's twelve o'clock now.
Oh yeah, oh.
Yeah, eleven fifty.
<laughs>
Where is one person? อ่าโอเค How many person?
Three.
Three.
Ninety baht. Here. Okay. Thank you. Thank you.
Wait.
ก็ตอนนี้ก็ขึ้นเรือใหญ่ไปแล้วนะคะกำลัง
Oh, we made it just in time.
Yeah.
Yay, we made it.
You want up or down?
You want up or down? Let's go down. Can we do down or no?
ขอบคุณคร
You want to go up?
ับ You want upstairs or downstairs?
Upstairs? Doesn't matter.
โอ้ก็บางคนก็จะเมาเรือนะคะ โอ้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  I start I I feel down ก็อันนี้ขึ้นเรือกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่กันที่เกาะล้านพอถึงข้ามฟากนะคะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศต่อนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะเมาแล้วค่ะ ต้องขอพักเบรกต่อนะ เดี๋ยวพาไปดูถึงเกาะล้านแล้วเดี๋ยวจะพาดูนะคะ ตอนนี้เริ่มเมาแล้ว ตอนนี้นะคะเขาก็ให้ผู้คนนะคะ ใส่เสื้อชูชีพนะคะ ป้องกันเอ่อความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้เรือของเราจะออกตอนเวลาเที่ยงนะคะ
No, we haven't really done any water.
ก็ตอนนี้เตรียมความพร้อมก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เรือออกเดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้ไปแล้วเดินทางไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถึงฝั่งเกาะล้านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เริ่มจะเมาแล้ว นี่ก็ถึงเกาะล้านแล้วนะคะ น้ำใสเห็นปลาด้านล่างเลยค่ะ ที่นี่น้ำจะใสมากเลยนะคะ ใครที่มาทางพัทยาพลาดไม่ได้นะคะ ที่เกาะล้านนะคะ ตอนนี้ก็รอเวลาลงเรือนะคะ ใช้เวลาวิ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังลงเรือนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าเรือที่เกาะล้านนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านบนต่อนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะคะ
They could change.
นี่ค่ะนักท่องเที่ยวก็มากันเพียบเลยค่ะ ที่เกาะล้านนะคะ แล้วก็น้ำที่นี่นะคะ จะใสมาก
Because we were
จะใส มากเลยค่ะ
we we were on the bike
นี่ค่ะ
riding to La Roma.
นี่น้ำจะเป็นสีฟ้าเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ แล้วถ้ามาที่นี่นะ คะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
You do the scuba diving and snorkeling and all that?
จะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยนะคะ ก็ราคาก็มีหลากหลายไปนะคะ ใครจะไปอยู่หาดตะแหวนหาดตายายนะคะ
ว่าไงดีครับมอเตอร์ไซค์เช่าไปเลยไหม
เลือกได้เลยนะคะจ้ะอันนี้เราก็จะไปหาดตะแหวนนะคะ แล้วก็มาขึ้นรถบัสอีก ยี่สิบ บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมรอนะคะ เตรียมรอ ก็จะมาขึ้นตรงหน้าวัดใหม่สำราญนะคะ หาดตะแหวน ยี่สิบ บาทนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาถึงหาดตาแหวนแล้วนะคะ ใครที่จะมาเออหาดเกาะล้านเนาะ พอเสร็จแล้วมันก็จะมีแยกรถบัสนะคะ ว่าเราจะไปทางไหนนะคะ ก็มีหลายราคาแตกต่างกันไปนะคะ ก็สามารถเลือกเกาะได้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงหาดตาแหวนแล้วนะคะ ที่นี่ก็คนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ตอนนี้กำลังลงไปที่ชายหาดแล้วค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านล่างกันนะคะ ก็ก่อนที่จะลงหาดก็มาหาอาหารทานก่อนนะจ๊ะ ข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็บรรยากาศฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็มาหาโต๊ะกันค่ะ
As long as it, as long as it don't start pouring and
ฝนตกด้วยวันนี้
cloud cloud thunder.
นี่นะคะก็คือเป็นที่หาดตาแหวนนะคะ หาดตาแหวนหรือว่าที่เกาะล้านนะคะ เวลาที่ใครมาเกาะล้านเราก็จะมีเกาะให้เราเลือกนะคะ แต่วันนี้นะคะมาที่หาดเกาะตาแหวนนะคะ ทรายของเขานะคะจะเป็นทรายละเอียดเลยนะคะทรายละเอียดขาวเลยนะคะแล้วก็น้ำจะใสมากเลยค่ะแล้วก็น้ำก็เป็นสีฟ้าเลยนะคะ สวยงามมาก นี่คือเป็นวันธรรมดานะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ใครที่มาพัทยานะคะพลาดไม่ได้นะคะ ต้องมาเที่ยวที่เกาะล้านนะคะ แล้วจะไปที่หาดไหนนะคะ ก็เลือกกันได้เลยค่ะ แต่ที่นี่ที่หาดเกาะตาแหวนนะคะ ก็พาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ หมดทริปวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เพราะเรือรอบสุดท้ายที่เอ่อเกาะล้านนะคะ ก็จะหมดเวลาห้าโมงเย็นค่ะ ตอนนี้ก็จบทริปวันนี้แล้วนะคะ ก็กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ น้ำใสมากเลยนะคะบ๊ายบายเกาะล้านที่หาดตาแหวนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปละจ้า let's go กลับบ้านกันค่ะ บ๊ายบาย